ไม่มีใครไม่อยากทำออนไลน์ ทุกคนอยากทำออนไลน์ แต่เขาไม่รู้ว่าจะทำยังไง เขาไม่รู้ว่าเขาจะขายอะไร เขาไม่รู้ว่าเขาจะเข้าทางไหน ถ้าคุณไปช่วยเขาก่อนทำก่อนรวยก่อนค่ะ คุณรู้ป่ะคุณไปคุยกับใครตอนนี้ไม่มีใครนะ เฮ้ยมีแต่คนบอกซ่าช่วยสอนทำออนไลน์ซ่าช่วยสอนไลฟ์สดหน่อยดิ เฮ้ยครูซ่าช่วยสอนพี่ขายของหน่อยดิ คือไปเจอใครทุกคนอยากทำออนไลน์หมด แล้วนี่คือโอกาสของคุณค่ะ ถ้าคุณเชื่อแบบนี้คุณทำออนไลน์ไปคุณจะโคตรปังเลย เพราะความเชื่อมันจะสร้างความจริง จะสร้างผลลัพธ์จริงของคุณค่ะ ไม่ใช่นะ อ๋อโควิดออนไลน์เบาว่ะ เฮ้ยโควิดเศรษฐกิจไม่ดีโควิดไม่ work ออนไลน์ไม่ work ออนไลน์ไม่ดีอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ ออนไลน์คือเติบโตแบบก้าวกระโดดค่ะ ใครขายอะไรอยู่ใครทำธุรกิจอยู่ทำออนไลน์เติบโตแบบก้าวกระโดด นี่คือความเชื่อใหม่ของแม่ค้าออนไลน์ยุค ห้าจี ค่ะ คือต้องเปลี่ยนตั้งแต่ความเชื่อ ถ้าครูซ่าไม่สามารถล้างความเชื่อเก่าคุณได้ และไม่ใส่ความเชื่อใหม่ให้กับคุณ คุณไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ใหม่นะ คนจะมีผลลัพธ์ใหม่ คือเขาต้องเปลี่ยนความเชื่อใหม่ค่ะ ออนไลน์ทำให้คนทุกคนเท่าเทียมกัน คุณกับครูซ่ามีมือถือเครื่องเดียว มีอินเทอร์เน็ต คุณกับครูซ่าเท่าเทียมกัน ปกติตอนไม่มีออนไลน์ทำให้เรารู้สึกว่ามีที่สูงมีที่ต่ำ เธอคือดารา ฉันคือคนธรรมดา เธอคือคนที่มีคนรู้จักเยอะ ฉันเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จัก ก่อนจะมีออนไลน์มันเป็นแบบนี้ แต่พอมีออนไลน์ค่ะ ออนไลน์ทำให้ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน เธอเป็นดารา ฉันเป็นดาราออนไลน์ เธอดัง ฉันก็ดังได้ คนธรรมดาก็รวยได้ ออนไลน์ทำให้ทุกอย่างจากแบบมีสูงมีต่ำมีที่สูงที่ต่ำทำให้มันเท่าเทียมกัน get ไหมคะ ถ้าคุณคิดแบบนี้คุณจะช่วยคนได้เยอะมาก หูนี่คือเปลี่ยนความเชื่อคุณเลยนะ